โอ้
อืม ขวางบ่ ฮะ
หวงบ่เป็นหยัง
บ่ขวางบ่ บ่ข่อยนี่ขวางเจ้าบ่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบครับวันนี้มากับพี่อ้ายนะครับ ได้ต้มกบ
มื้อนี้ได้ต้มกบมาพี่น้อง
ต้มกบนาเด้อพี่น้องเด้อ
กบหน้ามันมันพี่น้อง
นี่เขาไปไต่มาครับ
มึง โอ้ยางเปียเลยพี่น้องต้มใส่ใบบักขามเปียกพี่น้อง
ต้มบักต้มบะขามบะขามเปียก
อ่า
มามาต้ม
กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง
ต้มกบบ้านเฮาแห่งแซ่บพี่น้อง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ยข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
แต่ก็นี่แซ่บเด้
โอ้ยแก่ข้าวนี่จะน้อยโอ้ย
ไอ้ที่แก่ข้าวนี่แก่ข้าวเพราะกินข้าวแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แก่ข้าวแล้วกินยังก็แซ่บเอ้า
ข้าวเหนียวฮ้อนขออนุญาตด้วยพี่น้อง
แก่เพิ่งข้าวแซ่บเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเถอะ
โอ้
โอ้เอาลุยเลย
ซีมน้ำก่อน
ผมก็ขออนุญาตด้วยกันเด้อพี่น้อง
ซีมน้ำ
ขออนุญาตครับผม
โอ้พอดีเลย
เอ้
โอ้
เจ้าคือแหว เนี่ย
โอ้
นะแกล่ะ
เนี่ยบ่ได้มัน
แข็งวิชาแข็งล่ะ
มันอยู่แล้ว ข้าวเหนียวพี่น้อง
อืมสนน้ำมันหอน อืม มาข้าวเหนียวน้ำเนี่ย โอ้หอน เขาว่ากบนานี่ยำบ่ได้มันบ่กระดูก
ข้าวเหนียว
โอ้ต้มกบได้พี่น้องเด้อ
มันจะควมมีตัวกันยำบ่ได้ก็เอาออกเลยตัวอืม
โอ้ อืม
อืม อืม แข็งแน่
อืม
ข้าวตุ๋ย อืมมันเป็น อันนี้พี่น้อง นี่นี่นี่ข้าวตุ๋ยมัน อืม อืม
อืม กระดูกแข็งเนาะ
อืม
อืม
อันนี้ต้มกบพี่น้อง
หนึ่งกันหนึ่งแล้ว
นึ่งกันนึ่งอ่ะ อืม
แซ่บปะ
แบบ
โอ้แต่ต้มเปื่อยดีเนาะ โอ้นานนี่กบขึ้นมันเนี่ย
มัน กบมันไข่ออกแล้ว กบไข่ออกแล้วพี่น้อง บ่มีไข่เลย
ก็ไปแล้วกับมันบ่
โอ้
อืม ขวางบ่ ฮะ
หวงบ่เป็นหยัง
บ่ขวางบ่ บ่ข่อยนี่ขวางเจ้าบ่ <laughs> อืม
อืม ลวก
แข็งกว่ากระดูกอึ่งเนาะ
อืม
อืมอืม
กระดูกมันใหญ่ กระดูกเอื้องมันหน่อย
มักยังมากกว่า เปรียบเทียบเนื้อเนี่ยเนื้อกบมันนี่แซ่บกว่าเนาะ
อืม หอมกว่า อึ่งขันบ่ไข่นี่บ่เป็นตากิน อืมกระดูกแข็งครับ
อืม อืม
กระดูกน้อยแข็ง
บ่ยำเลยหัวมันแข็ง
ธรรมดาเนาะ อืม
แต่มันยังแซ่บ
มันดี
อืม
พี่แต่ว่ากระดูกแข็งว่ะ
จะยำกระดูกสันหลังได้อยู่นะ เพราะยำกระดูกสันหลังไปนี่มันเลย
ก็บอกจะง่ายนะ
มันดีไหมแซ่บไหม จะมีพี่น้องถามดอกคือบ่หลอกหนัง ถ้าหลอกหนังออกบ่แซ่บเนาะ
บ่
อืม หนังมันแซ่บเลยพี่น้อง
หนังแล้วยำเหนียวตุยๆดิ ตัวใหญ่แห่งหนังหนา แซ่บ นะ
ขาโอ้ย
ข้าถวยข้าถวย จีบปะ
ไม่ยังหรอกสิ้นนะ
กระดูก
ขาโอ้ย อืม มันกระดูกอ่อนเนี่ยอย่างเป็นตัวเลยเนาะ มุมเลย
น้ำก็ฮ้อนพอดี บ่ฮ้อนแห้ง
อืม อืม ต้องยำมันกันยำไม่ได้
เอาแต่กระดูกอ่อนมัน
บ่มักหัวบ่ มักหัวบ่ อืมเอาให้
สมัยตะกี้เนาะหนึ่งกบหน่อย
ยำเรื่องหัวเลย โอ้ย มาขาโอยแล้ว อืม ลูกอ่อนนะ กินหนัง
หนังมันแสบเนาะ มันเหนียวไหม หนัง เล็บขามัน ตับ ผมก็เห็นตับ
ยังตับก็พอแซ่บบ่
แซ่บเนาะ อืม
มันจะเป็นตับมันจะตับงัว เหนียว ตับ
อืม ครับผม อืม
อืม อย่างกระดูกสันหลังมัน อืม กระดูก อืมครับกบ มาเลย
เจ้าบ่กินตับนะ
อืมเห็นว่าหมักเนี่ย
อืม
เรากินเหนียวมันเอง
เอาแซ่บต้องกินตับนี่
อืม เรากินตับเราก็กินเนื้อมัน อืม
ตับหนึ่งตับหนึ่ง ตับหน่อย
อืมตับ
โอ้เนี่ยตับนะ
โอ้ เอาหนังมันเอง ไอ้ตับบ่ ไม่ค้างมัน เอาเนื้อมันแล้วจะว่าบ่ให้กินเนื้อ โอ้
แซ่บนะแซ่บ
แซ่บเลยล่ะ มันเนาะ กบมันเลยพี่น้อง แต่ว่าหากเสียที่ นานี้มันกระดูกมันแข็งเนาะ
กระดูกแข็ง เออ
สิยำเอาแบบอึ่งยำบ่ได้กระดูกลองยำเบิ่งอยู่ยำยำได้อยู่แต่ว่า มันบ่บ่อ่อนอีหลีก็เลย เอากระดูกออกมาดีกว่า ครับเอาสดน้ำเลย มื้อนี้จัดเป็นต้มต้มกบนะครับ
ต้มกบพี่น้องโอ้
ใส่บักขามบักขามเปียกโอ้ยแซ่บเลย
แซ่บ
กำลังนัวๆเลยนะแล้วก็ ใส่เป็นผักกระเดาไอ้ผักกระเดาเรา <laughs> ผักกะเพรา
อ่าใบกะเพราพี่น้องอืม
ใบกะเพรามันหอมเนาะ ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ คอมเมนต์อย่างที่บอกละคลิปนี้บอกอีกแล้วพี่น้องเนาะ อ่าคอมเมนต์เกี่ยวกับพี่ไอ้ายก็เบาๆมือนะพี่น้องเด้อผมว่าที่ตอบคอมเมนต์แต่ว่ามองพี่น้อง ตอบมาแบบแห้งไปผมก็เลย อยู่นิ่งๆนะครับก็ เอาพ่อมวลกับพ่อพี่น้องตอบคอมไอเขียนคอมเมนต์เข้ามาก็เอาพ่องามนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ ครับเอาคลิปนี้ถ้าพี่น้องชอบก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเอาไว้ซ้ำนี้
อ่าคลิปนี้ขอไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ